สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการ Lankaboy และก็คุณในช่วงบอยเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูแมพไคจูใหม่นะครับผมในเกม Roblox กันบ้างนะครับทุกคนซึ่งแมปนี้นะครับผมจะมีชื่อว่า Kaiju Multiverse นะครับทุกคนนะเป็นแมปใหม่นะครับผมที่เขากำลังจะพัฒนาออกมานั่นเอง ซึ่งแมปนี้นะครับก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเป็นแมปที่พัฒนาโดยคนไทยอีกแล้วนะครับผมเจ้าของเป็นคนไทยนะครับทุกคนแมปนี้นะใครว่างๆก็ลองไปเล่นดูได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแมปยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับผมยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบ แต่ว่าก็น่าจะใกล้ๆแล้วนะครับอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับซึ่งก็ในแมปนะครับเข้ามาก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมมีให้เลือกไคจูตรงนี้นะครับตรงนี้ให้เลือก skin นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะเลือกไคจูตรงนี้ได้นะครับตอนนี้นะครับผมในเกมมีแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับทุกคนก็คือเจ้า GMK ก็อตซิลล่านะครับทุกคนนะอันนี้คือน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีแมปไหนที่ทำโมเดล GMK สวยเลยนะครับยกเว้นแมปนี้นะครับทุกคนนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะซึ่งก็อ่ะเวลาเล่นนะครับเราก็กด play ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งจริงๆนะครับผมมันจะมีเป็นเจ้า skin ด้วยนะครับผม Godzilla GMK ตัวนี้ก็คือ skin ซอมบี้นะครับทุกคนนะเป็น game pass นะก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับผมสำหรับ ดี แอล ซี Game Pass ของ Kaiju Multiverse อันนี้นะครับทุกคนนะแต่ว่าผมไม่ไม่มารีวิวดูก่อนแล้วกันไปรีวิวเจ้า Godzilla GMK ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับทุกคนนะอ่ะไปดูกันดีกว่า play นี่ อ่ามาแล้วทุกคนและนี่นะครับทุกคนก็คือเจ้า Godzilla GMK สองพันหนึ่ง นั่นเองนะครับทุกคนของแมป Kaiju Multiverse นะครับทุกคนนะนี่ก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโมเดลสวยจัดนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ detail ดีมากทุกคนดูดินะครับแล้วก็ในด้านของแอนิเมชันโอ้โหดูโอ้โหดูสิเป็นไงวิ่งเดินนะครับโอ้โหลักษณะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ท่าแล้วก็เป็นท่าคำรามสองอันแล้วก็ท่าวิ่งนะครับผมนะซึ่งก็ใน map นะครับผมก็ยังมีเท่านี้อยู่นะครับผมแต่ว่าในอนาคตนั้นจะมีเป็นระบบต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับเป็นตึกเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่วันนี้ผมพามาดูแค่เจ้า Godzilla GMK กันก่อนดีกว่านะทุกคนนะโอ้โหนะเดี๋ยวพาไปดูแบบโมเดลกันใกล้ๆนิดนึงนะครับผมนี่นะครับทุกคนก็คือเจ้า Godzilla GMK โอ้โห ดูนี่คือพูดหลายรอบมากนะครับเพราะว่าโมเดลมันสวยจริงๆนะครับผมนี่คือหน้าตาของเจ้า Godzilla GMK ตัวนี้นะครับทุกคนตาแบบสีขาวจั๊วะเลยนะครับมาพร้อมกับฟันที่แหลมเปียบนะครับแล้วก็จะมีเป็นลิ้นสีชมพูตรงนี้เลยนะครับผมยิ้มเห็นเหงือกด้วยเว้ยเฮ้ยแล้วก็โอ้โหดูดินะครับละเอียด detail ดีมากเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็นี่คือในส่วนของตัวนะครับแล้วก็แขนกับมือนะครับแล้วก็ขานะครับแล้วก็เท้านี่คือเอกลักษณ์มากเลยนะครับคือเท้าใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับนี่นี่ก็คือมุมข้างๆนะครับทุกคนนะอ๋อแล้วก็นี่คือหางนะครับผมจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนนะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านของครีบหลังนะครับก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับผมจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้โอ้โห ดูดีนะครับโมเดลสวยมากนะครับทุกคนผมชอบมากเลยนะครับนี่โอ้โห มีความเป็น GMK สูงมากเลยนะครับนี่โมเดลดูดีนะครับสัดส่วนใช้ได้นะครับนี่โอ้โหแล้วก็ด้านของแอนิเมชันนะครับผมเมื่ออยู่เฉยๆก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อ่ะตอนเดินนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะ นี่มีเงาด้วยทุกคนดูเงาสวยนะแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเสียงรอยเท้าด้วยนะครับทุกคนนะนี่ดูโอ้โหแต่ว่าเท้าใหญ่เกินนะครับเท้าใหญ่จริงนะครับนี่เป็นไงดูโหดูความ smooth ทุกคนมีการแบบคีบหลังขยับด้วยนะครับแล้วก็สามารถจะกดวิ่งได้นะครับโดยการกด shift นะนี่ sprint นะครับวิ่งไปโอ้โหหางก็โยกโยกอยู่แบบนี้นะครับนี่ เท่นะครับโคตรเท่เลยนะครับผมดีจัดนะครับซึ่งท่าของมันนะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดสามท่าที่ผมบอกไปนะครับผมเริ่มต้นด้วยท่าที่หนึ่งกันก่อนนะครับก็คือท่ากัดนะครับ bite ง่ำหุยนะครับดูนะครับเหมือนจะกัดผมเลยนะกัดกล้องนะดูนะ ปุ๊บ โอ้โหนะครับมีความแบบโหดดุดันมากๆเลยนะครับผมสำหรับท่าที่หนึ่งเนี่ยดูงำนะครับ <laughs> นี่ใช้ปากกัดนั่นเองนะครับผมท่าหนึ่งเป็นท่า bite นะครับนี่แล้วก็ท่าที่สองนะครับมีชื่อว่าท่า slap นะครับผมหรือว่าเป็นการ ปุ๊บอืมตบนะครับผมใช้มือขวาตบใส่ศัตรูแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะนี่มาพร้อมกับเสียงด้วยนะทุกคนถ้าสังเกตฟังดีๆนะครับทุกคนนะนี่แล้วก็วิ่งไปสามารถใช้ท่าได้ด้วยนะทุกคนประมาณนี้เลยนะอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับผมท่าสามเป็น Atomic Breath นะครับทุกคน นี่ลองกดดูโอ้โหจะมีการแบบชาร์จมาก่อนทุกคนแล้วก็โอ้โห พ่นออกไปนะครับทุกคนจะเป็นลำแสงสีขาวๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็โอ้โหสังเกตดีนะครับผมตัวโมเดลแล้วก็สีนี่คือ smooth มากเลยนะครับผมโอ้โหดูแบบชาร์จมาก่อนดู โอ้โหแบบสีขาวเลยนะเป็นเป็นลำแสงแบบสีขาวๆอมฟ้าหน่อยๆนะครับทุกคนนี่เป็นแบบเป็นฟองๆเป็นละอองละอองนะครับผมเป็นควันๆเออประมาณนี้ดีกว่านะครับทุกคนนะโอ้โหดีนะทุกคนทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับท่า อา กันบ้างนะครับทุกคนท่าคำรามท่าที่หนึ่งนะดูสิเป็นไง โอ้ โอ้โหเป็นการคำรามนะครับทุกคนแบบไม่ได้ยาวมากนะครับผมก็พอใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็เรามาดูท่าทีกันต่อนะครับเป็นการคำรามท่าที่สอง นะครับ อันนี้ก็จะ โอ้ อืม อ๋อนี่จะเป็นแบบการคำรามแบบยาวๆเลยนะครับทุกคนนะซึ่งก็จะมีลักษณะแอนิเมชันที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เสียงที่แตกต่างกันด้วยนะครับทุกคนนะแต่ข้อเสียคือไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับผมตอนคำรามเนี่ยคือเสียดายมากๆเลยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยคือต้องอยู่กับที่นั่นเองนะครับดูโอ้โห โว้ว นะครับนี่เป็นไงทุกคนเปิดประเดิมมาด้วยเจ้า GMK นะครับผมในแมปนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับทุกคนนะก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตแล้วกันนะครับว่าเจ้าแมปนี้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผมสำหรับ Kaiju Multiverse แมปนี้นะครับทุกคนใครว่างๆก็สามารถไปลองเล่นกันได้เลยนะครับทุกคนนะก็สนับสนุนคนไทยเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสำหรับรายการ Lankaboy นะครับไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ